นะคะ ทีนี้ในวันนี้นะคะ เราอยู่ในอาณาจักรอยุธยาเราย้อนไปเนาะเราเจอกันในวันวาเลนไทน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ ในชั่วโมงนี้เราจะยิ้มให้กันตลอด นะคะ นะคะ วันนี้เป็นวันแห่งความรักใช่ไหมคะในวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องภูมิปัญญาไทยในสมัยอยุธยานะคะครูนี้ถามความรู้รอบตัวเด็กๆก่อนนะคะ คำว่าภูมิปัญญา เด็กๆคิดว่าคืออะไร
เหมือนเป็นสิ่งที่คนสมัยก่อนทำไว้ยังไงไม่รู้อะ
คนสมัยก่อนทำเอาแล้วสมัยนี้ไม่มีเหรอภูมิปัญญา
มีค่ะ
มีไหม
มีค่ะ
มีนะคะ ภูมิหมายถึงความรู้พื้นฐานความรู้ดั้งเดิมนะคะปัญญาก็คือสมองเรานี่แหละสิ่งที่เรามีการคิดมีการค้นเพราะฉะนั้นคำว่าภูมิปัญญานะคะหมายถึงความรู้นะคะในครั้งสมัยเก่าก่อนที่มีมาใช้จนถึงปัจจุบันนะคะทีนี้ภูมิปัญญาจะแบ่งออกเป็นหลายๆด้านนะคะในด้านที่หนึ่งนะคะภูมิปัญญาด้าน ศิลปกรรม นะคะศิลปะคืออะไรคะ ให้นิยามคำว่าศิลปะหน่อยศิลปะคือ เงียบอีกแล้ว ผ่านก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยเฉลยนะคะคำว่าศิลปะคืออะไรทีนี้มาดูรูปนี้ เขาเรียกว่าอะไรคะรูปนี้ เร็วๆใกล้จะถึงวันพระใหญ่แล้วเขาเรียกว่าอะไรคะ
ทำไม หนูคิดว่ามันเป็นแท่งที่เขาไว้เผาศพคุณนะ
โอ้ยตาย <laughs> โอเค เธอบอกว่าแท่งไว้เผาศพคำว่าแท่งเผาศพเขาเรียกว่าเมนค่ะ มีคนบอกว่าแท่งเผาศพมีใครจะให้ความรู้นอกจากนี้ไหม
เป็นวัดเป็นเจดีย์อะไรพวกนี้ค่ะ
เป็นวัดเป็นเจดีย์สองแล้วมีใครให้ความคิดต่างจากนี้ไหม ทีนี้ไปเนาะ ทีนี้นะคะคุณครูนี้ยังไม่เฉลยนะคะแต่ว่าไม่ใช่แท่งไว้เผาศพแน่นอน ทีนี้มาต่อนะคะมาต่อ ทีนี้นะคะคุณครูเป็นการสมมติในห้องเรียนว่าคุณครูเคยเห็นสถานที่เหล่านี้หรือไม่นะคะสถานที่หรือว่ารูปแท่งเมื่อกี้ที่เราเห็นเขาเรียกว่า พระอะไรเอ่ย
พระปรางค่ะ
พระปรางนะคะ พระปรางรูปทรงแบบนี้ แท่งแบบนี้เขาเรียกว่าพระปรางนะคะ ซึ่งพระปรางในรูปภาพที่เราดูเมื่อกี้นะคะ เป็นพระปรางอยู่ที่วัดพุทธไทยสวรรค์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในปัจจุบันพระปรางนี้นะคะยังคงอยู่นะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็แวะไปเที่ยวได้นะคะ ซึ่งบริเวณของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ให้เราได้ศึกษาเยอะแยะเลยเนาะ <coughs> อ่ะทีนี้มาดูนะคะ อันนี้เหมือนกันไหม เหมือนกันกับภาพเมื่อกี้ไหม
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ภาพนี้ก็คือพระปรางวัดราชบูรณะนะคะ สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือพระเจ้าสามพระยานะคะ ได้รับอิทธิพลจากศิลปะเขมร นะคะ นั่นแสดงว่าถ้าขึ้นต้นคำว่าพระปราง แสดงว่าอิทธิพลความเชื่อมาจากศิลปะทางเขมร ยกตัวอย่างพระปรางที่ขึ้นชื่อเช่น พระปรางสามยอดที่จังหวัดลพบุรีนะคะ เด็กๆนึกภาพออกเนาะเคยเห็นไหมข่าวที่มีลิงยกพวกตีกัน ตรงนั้นแหละนะคะ
เคยเห็น
ก็จะมีรูปทรงแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าทรงพระปรางนะคะ เมื่อถ้าเขาถามว่าพระปรางได้รับอิทธิพลจากศิลปะทางไหน ให้เราเลือกคำตอบว่าศิลปะจากเขมรนะคะ ทีนี้มาดูนะคะคำว่าภูมิปัญญาเอาอ่านในใจ1 นาทีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด จบหรือยังคะ
จบแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะ
จบแล้ว ทีนี้บอกได้หรือยังว่าภูมิปัญญาคืออะไร
คือความรู้ความคิดความ
ความรู้ความคิดความสามารถ
ความรู้ความ
สามารถความ
ชำนาญที่ทักษะที่
สามารถ
สามารถความชำนาญ
มนุษย์ได้รับจากการถ่ายทอด จะได้รับจากการประสบการณ์โดยตรงค่ะ
โอ้ยเอาไปเลย10 เต็ม 10นะคะทีนี้เนาะภูมิปัญญาคือความรู้ความคิดความสามารถหรือความชำนาญนะคะ มีความรู้ความคิดแล้ว การที่จะเกิดความชำนาญต้องอาศัยอะไรคะ
ฝึกฝนนะคะ
ทำยังไง ถึงจะชำนาญต้องอาศัยอะไรคะ
ฝึกฝนบ่อยๆค่ะ
การฝึกฝนบ่อยๆซ้ำๆจึงเกิดเป็นความชำนาญนะคะรู้อย่างเดียวคิดอย่างเดียวไม่ทำหรือทำครั้งเดียวจะชำนาญก็ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าชำนาญก็คือการฝึกฝนความรู้บ่อยๆซ้ำๆเมื่อผิดแล้วก็รู้จักแก้ไขปรับปรุงแล้วทำนะคะก็เรียกว่าความรู้ภูมิปัญญาทีนี้มาดูนะคะภูมิปัญญาไทยในสมัยอยุธยานะคะได้รับการถ่ายทอดออกมาทางศิลปะวัฒนธรรมในสมัยอยุธยาจึงมีศิลปะวัฒนธรรมที่มีลักษณะที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ให้เรานึกนะคะว่าภูมิปัญญาในสมัยสุโขทัยก็จะเป็นแบบหนึ่งในอยุธยาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะนั่นหมายถึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแต่ละสมัย ทีนี้นะคะสิ่งที่เราจะได้เรียนในเรื่องภูมิปัญญาคือหนึ่งศิลปกรรมภาษาและวรรณกรรมดนตรีนาฏศิลป์และประณีตศิลป์นะคะ ทีนี้มาดูนะคะในด้านของศิลปกรรมนะคะเราจะเห็นได้ว่าศาสนาพุทธเข้ามามีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของคนไทยมาตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยนะคะแล้วก็ไล่มาจนอยุธยาตอนต้นนะคะพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์มีการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะจนเกิดเป็นความเลื่อมใสและตามมาด้วยราษฎรก็เกิดความเลื่อมใสตามพระมหากษัตริย์นะคะทีนี้มาดูศิลปะส่วนใหญ่นะคะในพระพุทธศาสนานะคะก็จะเกี่ยวข้องกับศาสนาทีนี้มาดู นะคะตัวอย่างเช่นการสร้างพระอุโบสถพระวิหารพระสถูปเจดีย์พระพุทธรูปคนนี้ถาม เวลาไปวัด โดยส่วนมากที่ศาลาวัดหรือว่าที่พระอุโบสถเราเห็นภาพวาดไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็น เห็นอยู่นะคะ
เห็น
แต่ว่าไม่บางวัดก็ไม่เห็นค่ะ
บางวัดก็ไม่เห็นแสดงว่าวัดนั้นยังไม่ได้วาด <laughs> ทีนี้มาดูโดยส่วนมากภาพวาดที่ศาลาวัดนะคะในที่ต่างๆจะเป็นรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาและส่วนใหญ่จะเป็น เขาเรียกอะไรพุทธประวัติใช่ไหมคะหรือว่าหลักภาพหลักธรรมคำสอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะปฏิเสธไม่ได้ว่าคนไทยมีการนับถือพระพุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยที่มีการบันทึกหลักฐานทางประวัติศาสตร์หรือเรียกว่าสมัยประวัติศาสตร์เนาะ ทีนี้มาดูนะคะตัวอย่างสถาปัตยกรรมแท่งๆเผาศพเธอนะคะมาดูนะคะอันนี้นะคะสถาปัตยกรรมนะคะคือพระปรางที่วัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ ตั้งขึ้นครั้งแรกที่ในสมัยที่กรุงศรีอยุธยาได้รับอิทธิพลจากศิลปะทางอะไรคะ
เขมรค่ะ
ทางเขมรนะคะนิยมสร้างพระปรางเป็นพระประธานของวัดนะคะและในสมัยก่อนก็จะเป็นความเชื่อความศรัทธาว่าผู้หญิงนะคะคนที่เป็นผู้หญิงไม่อนุญาตให้ขึ้นบนพระปรางหรือโบสถ์เนาะเพราะว่าเหตุที่มีการห้ามแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าในสมัยก่อนก็ยังได้รับอิทธิพลว่าผู้ชายคือช้างเท้าหน้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นผู้ชายก็จะเปรียบเสมือนกับ เป็นหลักนะคะเป็นหลักในการดำเนินชีวิตผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลังใช่ไหมปัจจุบันเป็นแบบนั้นไหม ไม่ใช่นะคะไม่ว่าจะช้างเท้าหน้าหรือเท้าหลังก็คือมันต้องก้าวไปด้วยกันมันถึงจะ ดำเนินชีวิตไปอย่างสมบูรณ์แบบใช่ไหมคะทีนี้สถาปัตยกรรมให้เราจำคำนี้นะ ต่อมานะคะรูปนี้สถาปัตยกรรมอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือพระปรางวัดราชบูรณะนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เท้าความไปนิดนึงเนาะคุณนี้เคยได้ไปเที่ยวแถวอยุธยากับสุโขทัยเด้อนะคะ คนนี้จะบอกว่านะคะใน ถิ่นดินแดนของอยุธยากับสุโขทัยนะคะเป็นความเชื่อในสมัยก่อนเนาะแต่ละตระกูลนะคะก็จะมีวัดประจำตระกูลของตัวเองนะคะตระกูลไหนมีวัดประจำนะคะนั่นแสดงว่าตระกูลนั้นรวยหรือไม่รวยคะ รวยถ้าพูดภาษา
รวยค่ะ
ไวมากค่ะ
ชาวบ้านเราก็คือรวยนะคะเราจึงสามารถที่จะเห็นวัดโบสถ์วิหารนะคะหรือสถูปเจดีย์ต่างๆเกือบทั่วทุกทิศเลยนะคะที่บริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับสุโขทัยนะคะก็เป็นศิลปะอีกแบบหนึ่ง นะคะ วันนี้ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้ต่อนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะในสมัยพระบรมไตรโลกนาถนะคะนิยมสร้างเจดีย์เป็นแบบทรงลังกาให้เด็กๆสังเกตนะคะถ้าเป็นทรงแบบนี้เขาเรียกว่า เจดีย์นะคะเจดีย์นะคะแต่ถ้าเป็นทรงแบบนี้เขาเรียกว่าพระอะไรคะ พระอะไร
พระปราง
พระปรางเอาง่ายๆพระปรางจะหัวมน แบบนี้เขาเรียกว่าหัวมน แต่เจดีย์จะหัวเป็นยังไงคะ หัวแหลมใช่ไหมหัวแหลมนะคะเป็นเจดีย์ทรงลังกาหรือว่าทรงรูประฆังคว่ำเคยเห็นระฆังตีเข้าแถวไหม
หัวแหลมๆเหรอคะ
มันคว่ำลงใช่ไหมคะก็เรียกว่าทรงลังกาหรือทรงระฆังคว่ำนะคะมองภาพแบบนี้นะคะเด็กๆคิดว่าอาณาจักรนี้ยิ่งใหญ่ไหม ยิ่งใหญ่มากใช่ไหม
ใหญ่มากค่ะ
คือว่าสมัยก่อนยังไม่มีรถเครนนะคะยังไม่มีเทคโนโลยีในช่วยในการก่อสร้างมีแต่การใช้แรงงานคนล้วนๆที่มองเห็นแบบนี้คือสูงมาก
ใหญ่มาก
นะคะคือสูงมากครูนี้เคยขึ้นไปนะคะขาสั่นเลย ทีนี้มาดูนะคะตัวอย่างนะคะวัดพระศรีสรรเพชญนะคะวัดพระศรีสรรเพชญเป็นวัดที่สำคัญที่สุดในอยุธยานะคะเป็นวัดของพระมหากษัตริย์อยู่ในเขตพระราชฐาน คำว่าเขตพระราชฐานคือเขตอะไรคะ พระราชฐานคือเขต เขตในวังใช่ไหมคะจึงไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ที่วัดอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะวัดประจำพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในเขตพระราชฐานในปัจจุบันก็คือวัดพระแก้วนะคะวัดพระแก้วนะคะหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะที่อยู่ด้านหลังขนุนตอนนี้นะคะ เป็นวัดนะคะที่อยู่ในเขตวังนะคะไม่มีพระสงฆ์จำพรรษานะคะแต่จะมีพระสงฆ์ได้รับการนิมนต์ไปประกอบพิธีกรรมในวันสำคัญสำคัญนะคะยกตัวอย่างเช่นวันพุธที่จะถึงคือวันมาฆบูชาวันเพ็ญเดือน6นะคะก็จะมีพระมหากษัตริย์ไปประกอบพิธีกรรมเนื่องในวันสำคัญนะคะก็จะไปประกอบพิธีที่วัดนี้นะคะแต่ไม่มีพระสงฆ์ประจำวัดนะคะวัดนี้ใช้ประกอบพิธีสำคัญต่างๆเช่นพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยานะคะน้ำพิพัฒน์สัตยาก็คือในสมัยก่อนเป็นวัดที่เป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะต้องมีเหตุการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างหรือว่าเป็นการให้คำมั่นสัญญาต่างๆนะคะก็จะมีการจัดงานอย่างนี้นะคะ และที่สำคัญเป็นที่เก็บอัฐิของพระมหากษัตริย์ในสมัยอยุธยาเกือบทุกพระองค์นะคะ ทีนี้มาดูนะคะอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือวัดชัยวัฒนารามนะคะพูดไปแล้วเนาะตกลงทรงนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรคะ เจดีย์หรือพระปราง พระปร
ค่ะ
พระปรางครับ
าง ถ้าแหลมๆคืออะไรคะ
เจดีย์ค่ะ
เจดีค่ะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ว่าสถูปเป็นรูปแบบไหนเนาะให้จำคำเหล่านี้ไว้ อ่ะทีนี้มาดูนะคะต่อมาได้มีการหันมาสร้างเจดีย์ย่อมุกไม้12เช่นเจดีย์วัดภูเขาทองนะคะเป็นเจดีย์ที่มีฐานรูปสี่เหลี่ยมนะคะโดยแต่ละมุมของสี่เหลี่ยมจะมีการย่อมุกออกไปอีก3มุกนะคะรวมเป็น12มุกนะคะให้ฟังไว้ก่อนนะอ่ะทีนี้มาดูเมื่อกี้เป็นสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวกับศาสนานะคะอยู่บริเวณวัดนะคะต่อมาเป็นสถาปัตยกรรมด้านที่อยู่อาศัยนะคะรูปร่างนี้เขาเรียกว่าบ้านทรงไทยนะคะทวนอีกครั้งหนึ่งบ้านทรงไทยลักษณะเด่นของบ้านทรงไทยก็คือทำใต้ถุนยกสูงใช่ไหมคะเราเรียนมาแล้วว่าทำไมในสมัยก่อนถึงทำใต้ถุนยกสูงเหตุผลที่หนึ่งคือเมื่อหน้าร้อนนะคะจะทำให้ลมพัดผ่านบริเวณใต้ถุนทำให้เกิด ความเย็นอากาศเย็นสามารถมานอนพักได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดหน้าฝนเมื่อมีน้ำหลากก็จะทำให้น้ำสามารถที่จะไหลผ่านใต้ถุนนะคะทำให้น้ำไม่ท่วมขังนะอันนี้คือภูมิปัญญาสมัยก่อน ต่อมาเมื่อกี้เป็นสถาปัตยกรรมต่อมาเป็นประติมากรรม นะคะเรื่องที่สองคำที่สองประติมากรรมนะคะส่วนใหญ่เป็นการหล่อพระพุทธรูปสำริด เราเรียนไปแล้วนะสำริดคืออะไรผสมกับอะไรนะคะเป็นพระพุทธรูปสำริดนะคะได้รับอิทธิพลจากศิลปะเขมรและก็สุโขทัยนะคะรวมกันเช่นนะคะพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะและพระพุทธรูปทรงเครื่องนะคะเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์นะคะอ่ะทีนี้มาดูพระพุทธรูปทรงเครื่องนะคะมีอยู่สองแบบนะคะแบบที่หนึ่งก็คือทรงเครื่องใหญ่ นะคะทรงเครื่องใหญ่ก็คือการแต่งองค์ทรงเครื่องครบเหมือนอย่างกับพระมหากษัตริย์นะคะมีมงกุฎเป็นยอดแหลมนะคะมงกุฎเป็นยอดแหลมเขาเรียกว่าทรงเครื่องใหญ่นะคะต่อมานะคะทรงเครื่องน้อยนะคะทรงเครื่องน้อยก็คือการสวมเทริศรูปมงกุฎนะคะอย่างเตี้ยใช้เครื่องประดับไม่มาก อ่ะทีนี้มาดูนะคะตัวอย่างนะคะอันนี้คือทรงเครื่องน้อยนะคะใช้เครื่องประดับไม่เยอะนะคะแต่ภาพนี้เป็นยังไงคะเขาเรียกว่า ทรงเครื่องใหญ่เห็นไหมคะมีการประดับเครื่องประดับเพชรนิลจินดาเยอะแยะเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะศิลปะเขมรเป็นแบบไหนนะคะศิลปะเขมรลพบุรีนะคะเคยเจริญรุ่งเรืองบริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางนะคะก่อนที่ศิลปะอยุธยาจะเข้ามานะคะนิยมสร้างพระพุทธรูปด้วยหินทรายและสำริดนะคะอันนี้นะคะเป็นส่วนผสมของสำริดและก็หินทรายนะคะก็เรียกว่าศิลปะเขมรและลพบุรี ถ้าเราเจอในข้อสอบเขาถามว่า ศิลปะแบบไหนที่เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะเขมรและลพบุรีนะคะเราจะต้องเลือกตัวช้อยว่า ต้องมีส่วนผสมของหินทรายและ สำริดนะคะใครอยากรู้เรื่องนี้นะคะไปศึกษาเรื่องเซียนพระนะคะ อ่ะทีนี้ต่อมานะคะด้านจิตรกรรมจิตตะก็คือจินตนาการกรรมก็คือการกระทำหมายถึงการวาดภาพตามจินตนาการนะคะนิยมเขียนจิตรกรรมตามผนังและโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนนะคะเป็นภาพพระพุทธประวัติชาดกและไตรภูมิพระร่วง พุทธประวัติคือประวัติของพระพุทธเจ้าชาดกคืออะไรคะ อันนี้ถามความรู้รอบตัว ชาดกคือ
เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า
เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าในสมัยก่อน
แต่ละชาติ
นะคะ
ไม่รู้หนูไปอ่านมา
ชาดกก็คือเป็นนิทานหรือเป็นเรื่องเล่าอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะคะที่เป็นนิทานหรือเป็นชาดกเป็นเรื่องเล่าในสมัยชาติกำเนิดของพระพุทธเจ้าหลายๆชาติเนาะแล้วก็ในชาดกแต่ละเรื่องนะคะก็จะสอนข้อธรรมข้อคิดที่เราสามารถนำมาดำเนินชีวิตประจำวันได้นะคะ อ่ะทีนี้เนาะสรุปนะคะในเรื่องภูมิปัญญาด้าน จิตรกรรมแล้วก็ศิลปกรรมอ่ะทีนี้นะคะพูดง่ายๆสั้นๆให้เราเข้าใจนะคะ <coughs> สถาปัตยกรรมก็คือรูปทรงที่ลอยตัวเช่นวัด โบสถ์ศาลาวิหารต่างๆใช่ไหมคะทีนี้นะคะประติมากรรมก็คือการสร้างรูปที่เป็นรูปหล่อนะคะเช่นอนุสาวรีย์หรือพระพุทธรูปจิตรกรรมก็คือเป็นภาพวาดที่แปะตามผนัง นะคะเปรียบเทียบแบบนี้เด็กๆพอเข้าใจไหม พอเข้าใจอยู่เนาะ ทีนี้นะคะมาดูในเรื่องต่อไปนะคะภูมิปัญญาไทยด้านภาษานะคะ ภาษาไทยของเรานะคะเริ่มตั้งแต่สมัยสุโขทัยที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นคนที่คิดประดิษฐ์คิดค้นใช่ไหมคะ แล้วต่อมาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะมีการปรับปรุงตัวอักษรไทยนะคะมีการแต่งแบบเรียนภาษาไทยเล่มแรกชื่อว่า อะไรคะ
จินดามณีค่ะ
จินดามณีคำนี้มีในข้อสอบทุกๆปี นะคะมีในข้อสอบทุกๆปีนะคะ ถ้าเขาถามว่าหนังสือแบบเรียนภาษาไทยเล่มแรกชื่อว่าอะไร คือ อีกครั้งหนึ่งค่ะ จินดามณีนะคะได้รับการปรับปรุงในสมัยอะไรคะ
มณี
สมเด็จ
สมเด็จพระนารายณ์มหาราช
สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะเยี่ยมมากจำให้ได้นะคะเมื่อกี้เป็นด้านภาษาต่อมานะคะเป็นด้านวรรณกรรมวรรณกรรมก็คือการแต่งเรื่องหรือแต่งนิทานต่างๆทีนี้มาดู วรรณกรรมส่วนใหญ่ในอยุธยาจะแต่งเป็น ร้อยกลอง นะคะมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์และอื่นๆ คำว่าร้อยกลองเป็นแบบไหนคะ เป็นการใช้ภาษาที่ มีการสัมผัสใช่ไหมคะมีการแต่งเป็นกลอนเป็นกาบเป็นโครงเขาเรียกว่าร้อยกลองนะคะตัวอย่างนะคะร้อยกลองที่แต่งที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเช่นลิลิตองค์การใช่ไหมการแช่งน้ำลิลิตยวนไพ่ลิลิตพระลอนะคะเยอะแยะเลยให้เด็กๆจำคำที่อยู่ในกรอบสีเหลืองไว้นะคะ เพราะคำเหล่านี้นะคะจะมีอยู่ในข้อสอบเราเยอะนะคะ แผ่นตัวนี้คำพูดตัวนี้อยู่ในหนังสือเรียนเรามีไหม มีนะคะเปิดดูหรือยังคะ ให้จำคำเหล่านี้เนาะทีนี้ต่อมาตัวอย่างวรรณกรรมนะคะที่เกี่ยวข้องกับชาดกในพระพุทธศาสนาคือ สมุดโคตรคำฉัน นะคะ กลับมาแล้วนะคะเดี๋ยวนะคะลูก เด็กๆยังเห็นครูนี้ไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็น
ค่ะ
เห็นครับ
เห็น ค่ะแต่ว่ามันเสียงตุกกระตุกค่ะ
เอาเหรออ่ะเอาใหม่เอาใหม่นะคะ เอาใหม่เดี๋ยวย่อก่อนอ่ะทีนี้หน้าจอเรายังอยู่ไหม
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วใช่ไหมอ่ะโอเคเอาใหม่